ตีสี่แล้วไอ้เหี้ย กูแม่งก็หิวข้าวไอ้สัส กินอะไรดีวะ ไก่ทอด ต้มไก่ กูแม่งยังชอบไก่เลยเพื่อน อะ แล้วเพลงนี้มันร้องยังไงนะ ถ้ากูร้องแบบ เฮ้ย มันจะเป็นยังไงวะ
Damn, Sosa. You going crazy.
โบลิ่งเนี่ยชอบกินไก่ แต่โบลิ่งเนี่ยไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจ กินต้มไก่แต่ไม่ชอบใส่ใบ โบลิ่งบอกมาเอาอะไร มึงน่ะขี้เรากูไม่อยากเอาใจ กูไม่ต้องสนและกูไม่ต้องแคร์รถกูแสงเพราะกูนั้นบีบแต่ มีคนบอกว่ากูนั้นเป็นแฟน มึงอย่าเสือกเพราะว่าโมมันแพง และอีกอย่างกูได้ชอบกินไก่ อย่าซีซัวเดี๋ยวมึงเจอปืนใหญ่ กูถามว่ามึงจะมาเอาอะไร มึงบอกว่ามึงจะมาเอาใจ ดูตีนกูที่กูสักมาใหม่ กูจะว่าควายเลยซ่า อย่าจู้จี้เดี๋ยวมึงนั้นโดนก้าเลือดซิบซิบเหมือนมึงนั้นโดนบาดกินต้มไก่ต้องใส่ใบใส่คาเหนียวผมเหลืองบริม่วงครับจ้า โบลิ่งเนี่ยชอบกินไก่ แต่โบลิ่งเนี่ยไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจ กินต้มไก่แต่ไม่ชอบใส่ใบ โบลิ่งบอกมาเอาอะไร มึงน่ะขี้เรากูไม่อยากเอาใจ กูนั้นชอบกินไก่ กูไม่กินตำไทย ยำใบสมุนไพร เอาไปใส่ต้มไก่ แล้วไปซื้อทอดไก่ ไปกินกับเพื่อนไง แล้วมึงสึกควายอะไร ที่กูชอบกินไก่ โบลิ่งเนี่ยชอบกินไก่ แต่โบลิ่งเนี่ยไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจ กินต้มไก่แต่ไม่ชอบใส่ใบ โบลิ่งบอกมาเอาอะไร มึงน่ะขี้เรากูไม่อยากเอาใจ กูนั้นชอบกินไก่ กูไม่กินตำไทย ยำใบสมุนไพร เอาไปใส่ต้มไก่ แล้วไปซื้อทอดไก่ ไปกินกับเพื่อนไง แล้วมึงสึกควายอะไร ที่กูชอบกินไก่ โบลิ่งเนี่ยชอบกินไก่ แต่โบลิ่งเนี่ยไม่ชอบกินไข่ โบลิ่งกินแต่ของดีๆ กินแต่ยาเม็ดแต่ไม่กินยาอีโบลิ่งนั้นเป็นคนใส่ใจ กินต้มไก่แต่ไม่ชอบใส่ใบ โบลิ่งบอกมาเอาอะไร มึงน่ะขี้เรากูไม่อยากเอาใจ กูนั้นชอบกินไก่ กูไม่กินตำไทย ยำใบสมุนไพร เอาไปใส่ต้มไก่ แล้วไปซื้อทอดไก่ ไปกินกับเพื่อนไง แล้วมึงสึกควายอะไร ที่กูชอบกินไก่ มึงน่ะขี้เดา มึงน่ะขี้เกา กูไม่สนเพราะกูเอาแต่เมา พอกูเมา กูก็หิว อยากชวนเธอไปกินไก่กับเรา ไก่หาดใหญ่หรือว่า เค เอฟ ซี อยากกินทั้งสองแต่ว่าตังค์ไม่มี อยากกินฟรี อยากอยู่ดี โทรบอกแม่โอนตังค์ให้จี
ฮัลโหลอีแม่ อิหยังบ่
ขอเงินแหน่
มึงจะไปอยากเห็นยังอีกอีลูกทรพี่นี่
เออ เอาไปซื้อไก่
เฮ้ย
เอา
อีหีเตีย
เอาก็คนอยากกินไก่เนาะ
อีอูดเอ้ย
เคยเห็นบ่
อีหีอูด อีหีปูด
โบลิ่งอยากกินไก่ แม่บ่เข้าใจว่ะวัยรุ่นมันต้องกินไก่